สวัสดีครับผม BankLT ครับ ตอนนี้อยู่ริมน้ำริมแม่น้ำตาปีที่สุราษฎร์ธานีนะครับ จะพามาดูพุ่มผ้าป่านะพุ่มผ้าป่าของสุราษฎร์นะครับ ก็ตรงนี้เขาจะมี พุ่มผ้าป่าของแต่ละหน่วยงานมาตั้งไว้ เป็นแถวยาวเลย ก็เดินดูได้นะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูครับ อ่า ก็จะจะจัด นะฮะ อันนี้เป็นเป็นพุ่มผ้าป่านะครับ ก็จะมีของที่ สำหรับเอาถวายพระในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ มีพวกปัจจัยต่างๆพวกผ้าขนหนูยาสีฟัน สบงจีวร ผงซักฟอกอะไรเงี้ยครับ ก็จะถวายพระพรุ่งนี้เช้านะครับ แล้วก็ด้านนี้เขาจะจัดเป็นซุ้มนะครับ เป็นซุ้มเกี่ยวกับ พุทธประวัติ แล้วก็นิทานชาดกนะฮะจัดเป็นเรื่องราวเป็นสวยงามเลยครับ
The Light of Buddha concerned the Chakra Festival,
อันนี้ นี่ของ ของอะไรฮะของ
literally the procession of calling the Buddha Image Festival.
ทททสำนักงานสุราษฎร์ธานีอ่า อันนี้นะครับ
After the Buddha attained enlightenment,
มีภาษาอังกฤษด้วย
which means he had found the real happiness of life, the Buddha remained to continue the meditation
โอเคเดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะฮะ อ่า
under the Bodhi tree
ตรงนี้
daily to gain the happiness and realize the goal of dependent origination
นี่ของ ชมรม ผู้เลี้ยงกุ้งนะ ก็เนี่ยครับก็จัด เป็นคล้ายๆสวนหย่อม
Sampada. In the sixth week, the Buddha
พุทธ ประวัตินะครับ
went to meditate under the neem oak tree
มีพระพุทธเจ้า มี อะไรครับเนี่ย อันนี้ น่าจะเป็นพระเวสสันดร
near the bank of Neranjara River, Bodhgaya City. During that time, there was a storm taking area.
ถ้า ถ้าผมเดาไม่ผิดนะน่าจะใช่ ก็ดูข้างนอกครับ ห้ามเข้าไป ห้ามห้ามเหยียบ
But the king of Nagas named
ห้ามเข้า
Waterly Swetehu
อ่า นี่นะครับจัดสวยงามเลย
to protect the wind,
ครับสวยงามเลย
rain, and insects, not bother the Buddha.
ตรงนี้ก็เป็นเป็นพุ่มผ้าป่าเหมือนเดิม
As times go by,
นะครับ ตรงนี้พรุ่งนี้เช้าพระก็จะมา
after the Buddha announced the Buddhist principle on the sixth Buddhist Lent.
มาเอา ปัจจัยตรงนี้ครับเอาเอาพวก ของ บริจาคถวายพระตรงนี้ครับพรุ่งนี้เช้านะ
On the seventh Buddhist Lent,
ฮะ
the Buddha journeyed
ก็เป็นประเพณีของที่สุราษฎร์ครับจัดกันทุกปี
to the plains Varanasi,
ใน
on the
คืนวันเข้าพรรษา
to deliver the sermon for his followers.
นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าหลังจาก ออกพรรษาหนึ่ง วันก็จะมีขบวนแห่
On the end of the Buddhist Lent period,
ขบวนแห่เรือพระเรือพนม พระนะครับ
the Buddha returned to the palace
อ่า โอเค แล้วก็มาดูเรื่อยๆครับตรงนี้
of
คือ
and delivered.
<coughs> เมื่อก่อนเนี่ย ตอนผมเด็กๆเนี่ยคือ ต้องขับรถวนดูนะครับ วนดูพวกซุ้มผ้าป่า ซุ้ม นี่แหละครับ ต้องต้องขับรถดูเอาในเมือง ตอนนี้เขาก็มารวมไว้ ตรงจุดเดียวนะครับ ตรง บริเวณริมแม่น้ำตาปี
ทำขนบ
เนี่ยครับแล้วมาดู
ล้อมพระวรกายเจ็ดชั้น
ความสวยงามนะฮะ
แล้วแผ่พังพานใหญ่ปกคลุมเบื้องบน เหมือนกั้นเศวตฉัตรถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า
ก็จะมี คำสอนของพระพุทธเจ้าคำเทศนาอะไรเงี้ยครับ
ความประสงค์มิให้ฝนและลมหนาวสาดต้องพระวรกาย ทั้ง
ถ้าเรามีเวลาแล้วก็
รุ่งร่างริ้ว
มาดูของแต่ละซุ้มนะครับดูแล้วก็ทำความเข้าใจถึง
และสัตว์ ครั้น
คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับก็จะได้ประโยชน์เยอะเลยเนี่ยครับอ่าอย่างเช่นซุ้มนี้
คลายขนบจากที่ล้อมพระวรกายพระพุทธเจ้า
ซุ้มนี้ก็มีบอกว่า
จำแลงเพศเป็นมนุษย์น้อย
พุทธประวัตินะครับต่างๆอะไรเงี้ยครับ
อัญชลีถวายนมัสการพระพุทธองค์ในที่เฉพาะพระพักตร์
เนี่ยครับ โอ้ทำสวยมากเลยมีมีเคลื่อนไหวมีอะไรได้ด้วย
นั้น พระผู้มี ได้ทรงเปล่งอุทานว่า
นะ
สุโขวิเวโก ตุตะสะ
ซุ้มนี้ของ
สุตะธรรมัสสะปัสสโต
ชมรมผู้ประกอบการแผงลอยและชมรม
ปัจฉังสุขัง
อนุรักษ์ศิลป์
โลเก ปานะภูเตสุ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินไปดูกันต่อครับ
อาคตาโลเกกามานัง สัมมติกะโม อัสสมิมานะสะอิโยเอตังเว ปรมังสุขัง
นี่นี่ของโรงพยาบาลทักษิณ
ความสงัดเป็นสุขของบุคคลผู้มีธรรมอันได้สดับแล้ว รู้เห็นสังขารทั้งปวง ตามเป็นจริงอย่างไร ความเป็น
พุทธเจ้า
ไปมี คือความสำรวจ
เฮ้ย จ้าเอ๋เฮ้ยมีใครแอบดูด้วย
และความเป็นคนปราศจากความกำหนัด คือความก้าวล่วงการประท้วงเสียได้ เป็นสุขในโลก ความนำออกเสียซึ่ง สมิและมานะ คือความถือตน
นี่มีพุทธประวัติด้านข้างให้อ่านนะครับ โอเคมาดูซุ้มต่อไปครับซุ้ม มีเรื่องราวนรกสวรรค์ ด้านขวาก็เป็นสวรรค์ด้านซ้ายก็เป็นนรกนะครับทำชั่วลงนรก อ่าซุ้มนี้ของของ ราชภัฏ สุราษฎร์ธานี สวยงามสวยงาม สวยงามครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับเอ่อ พุ่มผ้าป่าของของงานชักพระปีนี้ พอดีผมมาดึกแล้วครับนี่เที่ยงคืนกว่าแล้วหลายซุ้มเขาก็ ปิดไปแล้วนะครับไม่มีคนเฝ้า ก็เป็นทุกปีครับประเพณีของของสุราษฎร์ธานีนะครับ โอเค พบกันใหม่ครับกับ Channel เศรษฐวัฒน์อุดมใน YouTube กับผม BankLT ครับท่องเที่ยวถ่ายภาพครับสวัสดีครับ